สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันอีกหนึ่งแอปนะครับที่มีความสามารถหลากหลายนะครับสามารถที่จะทำการตัดต่อวิดีโอหรือตัดต่อรูปภาพให้สวยๆได้ด้วยนะครับในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ พิมพ์ข้อความนะครับหรือว่าทำสติ๊กเกอร์ลงไปบนรูปให้สวยๆนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะ เลือกข้อความหรือว่าเลือกรูปแบบตัวอักษรเป็นภาษาไทยได้ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราจะมีวิธีการใช้งานแอปนี้อย่างไรนะครับชื่อแอปที่เราจะใช้ชื่อว่า InShot นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งแอปแล้วก็ใช้งานกันครับไปเริ่มกันเลยครับ เปิดสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Play Store นะครับ เสร็จแล้วนะครับ Play Store เสร็จเราก็แตะลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า InShot ลงไปนะครับ IN นะครับ HH มาแล้วนะครับ InShot นะครับ แตะลงไปครับ จากนั้นทำการติดตั้งครับแตะลงไปครับที่ติดตั้งนะครับแล้วก็รอสักครู่ครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อทำการติดตั้งแอปเสร็จนะครับเราก็ทำการเปิดแอปครับแตะไปที่เปิดเลยครับ พอเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับนี่คือหน้าตาของ InShot นะครับ ก็จะมีคำว่าสร้างใหม่นะครับวิดีโอรูปภาพนะครับคอลลานะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นวัสดุดูทั้งหมดนะครับ จากนั้นด้านบนนะครับก็จะมีรูปมงกุฎนะครับแล้วก็มีรูปเฟืองนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจดูก่อนมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องไปที่ตั้งค่าดูซินะครับ ถ้าเรา ดูไปที่รูปนี้ก็จะเป็น InShot Pro นะครับอันนี้เป็นภาษาไทยตั้งค่าวิดีโอนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเนาะตามเรามา YouTube Instagram โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับในส่วนของ ตั้งค่านะครับไม่ต้องมาตั้งอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำตาม หัวข้อของคลิปเราครั้งนี้เลยก็คือการใส่ตัวหนังสือบนรูปภาพทำยังไงนะครับอันดับแรกเราก็แตะไปตรงรูปภาพดีกว่าครับไปที่แตะรูปภาพนะครับ อนุญาตให้ InShot เข้าถึงรูปภาพสื่อและอุปกรณ์ในเราก็อนุญาตครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกรูปภาพของเราที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับหรือแท็บเล็ตของเรานะครับแตะขึ้นมาโอเคนะครับผมก็เลือกขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเครื่องมือที่จะใช้อยู่ข้างล่างครับเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับว่าเราต้องการจะปรับอะไรบ้างนะครับเช่นเปลี่ยนพื้นหลังครอบรูปอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย ให้เลื่อนลงมาครับปัดไปด้านซ้ายนะครับเลื่อนดูนะครับเมนูที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีทั้งการหมุนภาพนะครับถ้าเราแตะแบบนี้ก็จะเป็นการหมุนนะฮะหมุนภาพอย่างเงี้ยนะครับ จัดการรูปภาพก่อนนะครับจับเอียงซูมนะครับ เสร็จแล้วนะครับสมมติว่าผมยังไม่หมุนผมก็แตะเครื่องหมายถูกไปเหมือนเดิมก่อนกรอบนะครับ ถ้าเราแตะไปที่กรอบนะครับตอนนี้เลือกยังไม่มีกรอบนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นนะครับเอากรอบเป็นวงกลมนะครับมุมโค้งรูปหัวใจอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับนี่ผมก็จะขอไม่เอาก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็สิ่งที่เราต้องการตรงนี้ก็คือข้อความนะครับ ข้อความเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ สติ๊กเกอร์เดี๋ยวเราเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี template นะครับ แล้วก็ crop นะครับ crop ก็คือการตัดนะครับ เราต้องการ ตัดเฉพาะบางส่วนของภาพนะครับ เช่นต้องการแค่นี้อย่างเงี้ยเราก็ตัดเอานะครับ หรือเราต้องการทั้งหมดก็ cancel ไปก่อนนะครับ ก็ยกเลิกไปก่อนนะครับ อีกทีนะครับตอนตัดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า1ต่อ1นะครับเนี่ยถ้า1ต่อ1นะฮะก็ ต้องขยับเข้าไปแบบนี้นะครับ ต้องการตัด1ต่อ1อย่างเงี้ยนะครับ หรือ4ต่อ5นะครับ16ต่อ9นะฮะ9ต่อ16อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้าต้องการต้นฉบับเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็กดกากบาทออกมานะครับ จากนั้นก็กำหนดพื้นหลังนะครับตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกำหนดพื้นหลังนะฮะ ใส่สีตามที่เราต้องการได้แบบนี้นะครับเนี่ยใส่สีเลือกสีตามที่เราต้องการนะครับ หรือไล่สีนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับ นี้นะฮะ นี่ผมจะยังไม่เอาแล้วก็มีการเบลอนะครับเบลอได้ด้วยนะครับเนี่ยเบลอ ภาพพื้นหลังนะครับ เบลอได้นะครับเอาภาพเราไปซ้อนแล้วก็เบลออยู่ข้างหลังนะครับ หรือจะใส่รูปภาพแทนนะครับตัวนี้นะครับ ก็ไปแตะแล้วก็ไปหาเลือกภาพนะครับ เอามาซ้อนข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะในส่วนของการใส่พื้นหลังนะครับเนี่ย ทำเป็นเบลอนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นสีไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ไล่สีอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับสมมติว่าพอใจแล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นผลกระทบนะครับ ผลกระทบรูปดาวนะครับ ก็จะมีเหมือนกับทำเอฟเฟกต์นะครับ เหมือนกับการทำเอฟเฟกต์นะครับ ทันทีทันใดก็จะมีรูปลักษณะนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มีผลกระทบกับรูปยังไงนะครับ หรือไปแบบจังหวะนะครับ จังหวะก็จะมีตัวอย่างรูปภาพนะครับ อันนี้เป็นการ ลองเลือกลองเล่นเอฟเฟกต์ดูนะครับ แบบนี้นะครับ มีแสงนะฮะ ก็นะฮะพวกนี้เราจะลองเล่นหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่จุดประเด็นสำคัญสำหรับในคลิปนี้เท่าไหร่นะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นที่เรื่องการใส่ตัวอักษรเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นขอปิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็นะครับ อันนี้เราก็จะนะครับปิดออกมาก่อนนะฮะ ผลกระทบส่วนการปรับนะครับ ก็คือการปรับความสว่างของรูปนะครับ ปรับความคมชัดอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ผ้าใบโอเคนะครับ หลักๆของเรานะครับ เราต้องการจะมาใส่ตัวหนังสือกับสติกเกอร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มมาพิมพ์ตัวหนังสือที่ข้อความนะครับ แตะไปที่ข้อความอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เช่นนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่านะครับเป็นภาษาไทยนะครับ จะได้เห็นนะ สวัสดีอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งในการพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยสังเกตตัวหนังสือนะครับ ก็เป็นตัวหนังสือธรรมดานะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับเมื่อเราพิมพ์เสร็จจุดที่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็เลือกสีครับ เราต้องการตัวอักษรสีอะไรแล้วก็แตะลงไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีให้เลือกนะครับเนี่ย ต้องการตัวหนังสือสีอะไรนะครับ เลือกได้ตามต้องการนะครับ สีขาว สีดำ สีแดง สีส้มก็ว่าไปนะครับ หรือจะข้างล่างนะครับ มันจะมีพื้นหลังของตัวหนังสือนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย มีเงานะครับคล้ายๆว่าเป็นสไตล์เลยนะครับเนี่ยถ้าคุณเลือกแบบนี้คุณจะได้ภาพแบบนี้ออกมานะครับเนี่ยเลือกแบบนี้คุณจะได้สไตล์นี้นะครับ มีเส้นขอบหรือจะมีพื้นหลังแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยหรือจะเอียงๆแบบนี้ก็ได้นะฮะอันนี้อยู่ที่เราเลือกสไตล์นะฮะ เนี่ยไล่สี เนี่ยไล่สีตัวหนังสือนะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับตกแต่งง่ายขึ้นนะครับ ตกแต่งง่ายขึ้นนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้สไตล์ได้รูปแบบแบบนี้แล้วนะครับ เราต้องการเปลี่ยนฟอนต์ตัวสำคัญคือต้องการเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นฟอนต์สวยๆทำไงนะครับ แตะไปที่นะครับตัวนี้นะครับตัว A นะฮะตัว A ตัวนี้นะฮะ และตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีฟอนต์ไทยเลยนะครับเนี่ยมีแค่นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็นะครับ ไปติดตั้งฟอนต์เพิ่มนะครับ วิธีการติดตั้งฟอนต์เพิ่มก็มาที่รูปนี้นะครับ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะครับว่าอ่ะ แบบอักษรไหนที่นะครับคนนิยมใช้นะฮะเราก็ลองเลือกดูนะครับ เราต้องการแบบอักษรไทยนะฮะเราก็เลื่อนไปหาไทย เนี่ยแบบอักษรไทยเห็นไหมครับเนี่ยแบบอักษรไทย เนี่ยพวกนี้เป็นแบบอักษรไทยฟรีนะฮะ เนี่ย จากนั้นนะครับ โซเฟีย เดี๋ยวลองเอา ตัวไหนดีนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ แบบอักษรไทยอ่ะ ผมจะคลิกเข้าไปที่ตรวจสอบดีกว่านะครับ ตรวจสอบว่ามีฟอนต์อะไรที่สวยบ้างนี่มะพร้าวดวงจันทร์ รอยยิ้ม น้ำมังคุดกุหลาบแสงแดดนะฮะ สมมติว่าอยากได้ฟอนต์แบบรอยยิ้มนะครับ เราก็แตะไปที่ฟรีตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ รอสักครู่ครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าติดตั้งฟอนต์เสร็จมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นเราก็ลอง back กลับมานะครับ แล้วก็ลอง back กลับมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ไทยตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยวางไว้ตรงไหนก็ได้ของหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วถ้าต้องการเปลี่ยนฟอนต์อีกนะครับเราก็ลองไปดาวน์โหลดตัวใหม่มาดูซิ แบบอักษรไทยนะฮะ ตัวนี้ตรวจสอบอีกนะครับ ผมต้องการติดตั้ง น้ำมังคุดนะฮะน้ำมังคุดนะฮะลองดู ติดตั้งน้ำมังคุดฟรีนะครับ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ รับโค้ดส่วน
มีโฆษณานะครับแล้วก็ปิดไปนะครับเครื่องหมายถูกนะฮะเรียบร้อยนะครับ back กลับมานะครับ แล้วเราก็ลอง back กลับมาอีกนะครับเนี่ยเราก็จะได้ฟอนต์เรียบร้อยนะครับ เมื่อไหร่ที่เรานะครับต้องการจะแก้ไขสไตล์อะไรต่างๆแล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับมาดูซิแบบนี้สวยไหมสวยไหมนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าแบบนี้สวยแล้วก็ใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการจัด ซ้ายขวากลางเฉยๆนะครับตัวนี้แล้วก็ฟอนต์เล็กฟอนต์ใหญ่นะครับตัวนี้นะครับปรับให้มันเล็กใหญ่เฉยๆนะครับตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับก็คลิกเครื่องหมายถูกว่าเราพอใจแล้วนะครับ พอเราตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปุ่มบันทึกจะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับนี่คำว่าบันทึกนะครับเพื่อจะเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็แตะไปที่บันทึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็แค่มาสำรวจเรานะครับต้องการ คุณสนุกกับการใช้งานหรือไม่นะครับน่าจะสนุกเนาะผมอาจจะตอบว่าใช่นะครับ ช่วยรีวิวนะครับถ้ายังไม่ ถ้าเราบอกรีวิวให้เขา5ดาวก็ให้ไปเลยนะครับหรือเราไม่ขอบคุณก็แล้วแต่นะฮะ เยี่ยมเยี่ยมผมให้5ดาวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเรียบร้อยนะครับผมก็กลับมาดูว่า หลังจากที่บันทึกเสร็จนะครับมันมาเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเราหรือเปล่าเพราะเราจะไปใช้งานต่อผมแตะมาที่แกลเลอรี่ แตะมาที่ภาพไหมครับเรียบร้อยนะครับเราก็ได้ภาพนี้ไปใช้งานแล้วนะครับแล้วก็จะไปใช้ไปแชร์ไปแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็วิธีการนะครับใช้ InShot นะครับในการพิมพ์ตัวอ้าวเหลืออย่างหนึ่งโทษที่นะครับเหลืออยู่หนึ่งอย่างนะครับก็คือสติ๊กเกอร์ลืมพูดถึงสติ๊กเกอร์เลยนะฮะเดี๋ยวเรา back กลับมานิดหนึ่งนะครับวิธีการใส่สติ๊กเกอร์นะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับ แตะไปที่สติ๊กเกอร์เนี่ย เพื่อให้ภาพมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เพิ่มสติ๊กเกอร์เข้าไปนะครับ สำหรับผมยังได้รูปนี้นะฮะ แตะเข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่สติ๊กเกอร์เข้าไปนะครับ คลิกแบบนี้นะครับเราก็จะได้สติ๊กเกอร์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับกดบันทึก
Hi, I'm Marion Cotillard. I'm here in the Antarctic with Greenpeace on a mission concerning the oceans.
อันนี้มี โฆษณานะครับรอให้มันจบโฆษณานะครับ เขาบังคับให้เรานะครับดูโฆษณาจนจบเราถึงจะมีสิทธิ์ปิดได้นะครับ เราถึงจะมาเห็นปุ่มปิดนะครับตัวนี้แล้วก็ปิดไปนะครับอันนี้เราก็จะบันทึกได้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือเราจะแชร์ไปเลยก็ได้นะครับตอนที่นะครับเราทำเสร็จเนี่ยมันจะมีปุ่มแชร์นะครับเราไปที่อื่นๆนะครับเนี่ยเราจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับเนี่ยไปที่ LINE ไปที่ Facebook นะครับเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเอาไปใช้งานต่อนะครับ เนี่ยมีหลายแอปเลยสามารถที่จะรับ ไฟล์ที่เราทำเสร็จเนี่ยเอาไปใช้งานต่อกับแอปนั้นได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็สามารถแชร์ได้นะครับ ถ้าเราไม่แชร์แล้วก็กด back ออกมาเฉยๆนะครับแล้วก็กด Home นะครับเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับการใช้งาน InShot ง่ายๆนะครับในการจัดการกับรูปภาพครับโดยการใส่ข้อความและสติ๊กเกอร์ง่ายๆนะครับยังไงก็ไปลองทดลองใช้กันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ